สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
หาหอย
หาหอยไปทำไม เอาหอยไปทำไมอ่ะ ไหนได้ยัง ไหนได้อะไรมาบ้าง ไหนได้หอยอะไรมาบ้าง ตอนนี้อยู่ไหนนี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ อยู่ที่หาดบางแสน เด็กๆก็จะเก็บเปลือกหอยกัน ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร จะไปเล่นที่ไหน วันนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้น แล้วก็คลื่นก็ค่อนข้างที่จะแรง คนเยอะเลย บรรยากาศรอบๆ เราก็มานั่งกินลมชมวิวช่วงเย็นๆ บรรยากาศก็โอเค คนไม่ค่อยเยอะครับผมอยู่ที่เนี่ย เนี่ย เด็กๆกำลังได้เยอะไหม เก็บเปลือกหอยมาได้เยอะเลย
รับน้ำได้ไหมยัง
อันนี้ทำอะไรนี่ ลงไปเด้อย่านเด้อ บ่ย่าน
ตักน้ำ
ตักน้ำไม่หยังมันสิสกปรก
ข้างล่างมีตักหน่อย
บ่ต้องล้างดอก เช็ดเอามันก็สะอาดแล้ว
คันแต่ไหนมันบ่มีดินแล้วเอาใส่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวในตำนาน เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี